สวัสดีค่ะ นักเรียนป สาม ทุกคนวันนี้เรามาเรียนเรื่องเศษส่วนกันต่อนะคะ เป็นการเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนว่าเศษส่วนอันไหนมากอันไหนน้อยนะคะอ่ะมาดูข้อหนึ่งเลย เติมตัวเลขแสดงจำนวนส่วนที่ระบายสี และเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย เวลาหนูทำหนูอ่านโจทย์ดีๆนะคะ ว่าจากมากไปน้อยหรือจากน้อยไปมาก เพราะมันทำไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นอ่านโจทย์ดีๆนะคะ อ่ะ ต่อมาดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขียนเศษก่อน ตัวเศษคือ เอ่อ ตัวเศษคือช่องที่ระบายสีถูกไหม ช่องที่ระบายสีมีสามช่อง หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นตัวเศษคือสามนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าส่วนสี่ ทำไมถึงเป็นส่วนสี่ ก็เพราะว่า เราแบ่งวงกลมออกเป็นกี่ช่องเอ่ย สี่ช่องนะคะ ต่อมาดูอันที่สอง ระบายสีเหลืองหนึ่งช่อง เพราะฉะนั้นคือเศษหนึ่ง วงกลมอันนี้ของเราถูกแบ่งเป็นสี่ช่องจึงเป็นส่วนสี่นะคะ อันต่อมา มีระบายสีสองช่องเป็นเศษ วงกลมแบ่งเป็นสี่ช่องเป็นส่วน อ่ะ ได้มาสามอันคือเศษสามส่วนสี่ เศษหนึ่งส่วนสี่ และเศษสองส่วนสี่ คราวนี้เขาบอกให้เรียงจากมากไปน้อย ตัวไหนมากที่สุดเอ่ย เศษสามส่วนสี่มากที่สุดถูกไหม เพราะสามมันมากที่สุดนะคะ ต่อมาเหลือสองตัวนี้ เศษหนึ่งส่วนสี่กับเศษสองส่วนสี่ หนึ่งกับสองอะไรมากกว่า สองมากกว่าถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหนูก็ใส่เลยเศษสองส่วนสี่แล้วก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ อ่า เขียนเรียงกันแบบนี้นะคะ เพราะเขาให้เรียงจากมากไปน้อยเนาะ ต่อมาดูข้อที่สอง ข้อที่สองเขาให้เรียงจากน้อยไปมากนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยแต่เรียงจากน้อยไปมาก ข้อที่หนึ่งระบายสีช่องใส่สี่ สี่เหลี่ยมยาวๆหนึ่งอัน แบ่งเป็นกี่ช่องเอ่ย แบ่งเป็นห้าก็เป็นเศษสี่ส่วนห้า ต่อมามีระบายสีหนึ่งช่องเป็นเศษหนึ่งส่วนห้า ต่อมามีระบายสีสามช่องเป็นเศษสามส่วนห้า คราวนี้เขาให้เรียงจากอะไรเอ่ย น้อยไปมาก ดูโจทย์ให้ดีๆทุกครั้งนะคะ น้อยไปมาก มีสี่ มีหนึ่ง มีสาม อะไรเอ่ย น้อยที่สุด ก็ต้องเป็นเศษหนึ่งส่วนห้า ต่อไปก็ต้องเป็นเศษสามส่วนห้า แล้วก็เศษสี่ส่วนห้า เพราะเขาให้เรียงจากน้อยไปมากนะคะ อ่า ทำเหมือนกันเลย ต่อมา หน้าถัดไปนะคะ ทำเหมือนเดิม อ่านโจทย์ดีๆ มากไปน้อยหรือน้อยไปมาก มีสองมีหนึ่งมีสี่ ตัวไหนเนาะตัวไหนมากที่สุดเอ่ยก็ต้องเป็นเศษสี่ส่วนสี่เพราะเขาให้เรียงจากมากไปน้อยนะคะแล้วก็เป็นเศษสองส่วนสี่แล้วก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ ด้านล่างเช่นเดียวกัน แต่เรียงจากน้อยไปมากด้านบนจากมากไปน้อยนะคะ ต่อมาหน้าถัดไปเติมตัวเลขแสดงจำนวนเศษส่วนที่เรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย มากสุดของเราต้องอยู่ฝั่งซ้าย น้อยสุดของเราต้องอยู่ฝั่งขวาเพราะเขาให้เรียงจากมากไปน้อยนะคะตามโจทย์ คราวนี้เศษส่วน ครูบอกว่าถ้าส่วนเป็น ตัวไหน ตัวเศษห้ามเกินตัวนั้นถูกไหมเช่นส่วนตรงนี้เป็นสี่เราใส่หนึ่งได้เราใส่สองได้เราใส่สามได้เราใส่สี่ได้ แต่เราใส่ห้าได้ไหมไม่ได้เพราะห้ามันเกินสี่นะคะ เรียงจากมากไปน้อยเพราะฉะนั้นครูขอเป็นเยอะสุดเลยเป็นสี่ น้อยลงไปก็เป็นสามน้อยลงไปอีกก็เป็นสองก็จะได้เป็นเรียงจากมากไปน้อยหรือบางคน อาจจะเป็นสาม สอง หนึ่งก็ได้ หรือจะเป็นสี่ สอง หนึ่งก็ได้คำตอบแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ โอเค ต่อมา ข้อสามเรียงจากมากไปหาน้อยฝั่งขวาต้องน้อยที่สุด ตัวนี้น้อยที่สุดตัวนี้มากที่สุดแต่ตรงกลางดันมีเลขเศษสามส่วนแปดเรียงจากมากไปน้อย ตัวที่มากกว่าสามก็คือสี่ถูกไหมตัวที่มากกว่าสี่อีกก็คือห้านะคะ คราวนี้มากไปน้อยห้า สี่ สามแล้วก็เป็นสองแล้วก็เป็นหนึ่งแบบนี้ เศษส่วนน้อยที่สุดคือตัวเศษต้องเป็นหนึ่งนะคะใครห้ามเขียนศูนย์มานะ เศษส่วนไม่มีทางเป็นเลขศูนย์เด็ดขาดนะคะเลขศูนย์เดี่ยวๆตัวเดียวอ่ะไม่มีทางเป็นเศษส่วน เศษส่วนน้อยที่สุดเลยคือเลขหนึ่งโอเคไหมห้ามเขียนศูนย์นะคะ อ่าเรียงจากมากไปน้อยต่อมาด้านล่างทำเช่นเดียวกันแต่เรียงจากน้อยไปมาก สำหรับวันนี้มีแค่สามหน้านะคะอ่านโจทย์ให้รอบคอบแล้วดูให้ดีว่า ตัวส่วนของเราเป็นเลขอะไร ถ้าตัวส่วนของเราเป็นเลขนั้นตัวเศษห้ามเกินเช่นตัวส่วนเป็นแปดตัวเศษสามารถเป็นได้ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดถูกไหมคะ อ่าเพราะมันไม่เกินแปดแต่ถ้าเป็นเศษส่วนศูนย์ส่วนแปดได้ไหมไม่ได้ ห้ามใช้เลยนะเศษแปดส่วนแปดก็ได้ แต่เศษเก้าส่วนแปดได้ไหมไม่ได้เพราะมันเกินข้างล่างนะคะ โอเคนะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ